ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะเป็นเลือด กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะกระปิดกระปอย คลื่นไส้อาเจียนมีไข้หนาวสั่นปวดท้องน้อยปวดหลัง อาการของปัสสาวะเป็นเลือดมีได้หลายสาเหตุ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ กรวยไตอักเสบ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นิ่วในทางเดินปัสสาวะ นิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ โรคไต การออกกำลังกายอย่างหนักเช่นการวิ่งมาราธอน อาจทำให้ไตหรือกระเพาะปัสสาวะเสียหายได้ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ก็ทำให้ปัสสาวะมีเลือดปนได้ หากเพื่อนๆปัสสาวะมีเลือดปนก็ต้องหาสาเหตุว่ามาจากอะไร ถ้าติดเชื้ออาจต้องได้รับยาปฏิชีวนะ ถ้ากรวยไตอักเสบก็อาจจะต้องได้รับยารักษากรวยไตอักเสบ หรือถ้าเป็นมะเร็งอาจจะต้องผ่าตัดฉายแสงเคมีบำบัด เป็นนิ่วอาจจะเก็บไว้ได้ หรือต้องส่องกล้องเพื่อทำการผ่าตัด เพื่อนๆก็ต้องไปตรวจร่างกายเพื่อได้รับการรักษาที่ถูกวิธี ที่สำคัญคือควรที่จะคอยสังเกต สี กลิ่น ปริมาณ ตะกอนที่มากับปัสสาวะ รวมถึงการสังเกตสีกลิ่น ปริมาณของอุจจาระด้วย